SN Sinam Channel
โยคิเฮไเฮ้ พบกับช่อง SN Sinam Channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผม ดูจากท่าทางการแต่งตัวขนาดนี้ แน่นอนกำลังติดอนิเมะเรื่องหนึ่งชอบมากๆ ไอ้นี่ก็ไม่ได้แต่งไม่ได้ชุดคอสหรืออะไรนะ ไม่ใช่ชุดคอสด้วยซ้ำเป็นเสื้อโง่ๆสีดำตัวหนึ่งที่แบบ คล้ายๆกันสักหน่อย คือฉันกำลังติดอนิเมะเรื่องนี้เว้ย มหาเวทผนึกมารแม่ทุกคนต้องรู้จักใช่ ต้องรู้จัก ฉันกำลังคลั่งรักผู้ชายเรื่องนี้กันทั้งนั้น ใช่เราก็เลยมีคอนเทนต์มาเล่นเว้ยห่างหายจากการทำคลิปมานานแสนนานคอนเทนต์นี้ก็คือห้ามคลั่งรัก EP 1 เชื่อสิว่าต้องมี EP ต่อไป เพราะว่าเราก็คลั่งรักผู้ชายในอนิเมะเยอะอยู่แน่นอนครับผม เขินแน่นอน ห้ามคลั่งรักนะ เนี่ยแต่งตัวขนาดนี้การแต่งหน้าก็จะ คล้ายคลึงกับอนิเมะ ตัวละครหนึ่งแต่ก็ไม่คล้ายมาก เพราะว่าฮอตเฮดก็ <laughs> สีน้ำเงินสีชัดมาก เหมือนฉันเป็นคนบ้าที่แต่งหน้ามั่วๆมา ใช่ปะ เหมือนคนบ้าจริงๆนั่นแหละ น่ากลัวน่าเกลียดน่ากลัวห้ามคลั่งรัก EP 1นะครับผมก็คือห้าม คลั่งรักห้ามเขินนะเอาง่ายๆห้ามเขิน <laughs> ห้ามเขินผู้ชายอ่ะ ก็คือว่าฉันกำลังคลั่งรักคนหนึ่งอยู่ก็คืออาจารย์ Gojo นั่นเองใช่อนิเมะเรื่องนี้คือผู้ชายงานดีมากฉันกำลังชอบอาจารย์ Gojo ฉันรักเขาฉันหลงเขามีแว่นขนาดนี้ใช่ เนี่ยอะไรร่วง อาจารย์ Gojo ต้องมาแล้วล่ะซัมมี่ขารักนะคะ เกี่ยวกับความที่แบบ เราก็เลยเป็นคอนเทนต์ที่ห้ามคลั่งรักก็คือว่าประมาณว่า เราจะไปส่อง เหล่า Leyer Cosplay งานดีๆกัน Leyer Cosplay ทั้งต่างประเทศและในประเทศเรานะคะผมว่า ใครที่คอสอาจารย์ Gojo ออกมาหล่อออกมางานดี ใครที่จะทำให้เราเผลอชอบเผลอเขินอะไรทำให้เราคลั่งรักได้อะไรอย่างนี้ก็คือนั่นแหละครับผมเลย เรามาเล่นคอนเทนต์นี้กันดู ว่าเราจะเขินมากน้อยขนาดไหนใช่เราจะมาส่อง Leyer งานดีนะครับผมมาส่องใน TikTok นี่แหละง่ายสุดแล้วใน TikTok แล้วเรากดเข้า TikTok กัน สำหรับคุณพนะเฮ้ยเปิดมาก็สุคุนะเลยเจอสุคุนะคนแรกนี่ฉันติดตาม Leyer คนนี้อยู่ โปรไฟล์ฉัน ตกกระจายโปรไฟล์ตัวเองน่ากลัว เฮ้ยมีคนกดติดตามว้าวกดไลค์ เดี๋ยวไม่ใช่สุคุนะเราต้องไปดูอาจารย์ Gojo ฉันติดตาม Leyer คนนี้อยู่เคียวกะโฟฉันจำชื่อเขาไม่ได้ <laughs> นั่นแหละครับผมเขาหล่อเขาคอสงานดี เหมือนเขาจะคอสอาจารย์ Gojo ด้วยนี่ไงเขาคอสอาจารย์ Gojo กับน้องแซลมอน เราต้องดูมาเป็นคู่แล้วล่ะ สักคลิปหนึ่งสักคลิปหนึ่ง ไม่ค่อยกดไลค์ด้วยนะประเด็น น่ารักดีว่ะเขาคือคอร์สได้น่ารักอ่ะ เราต้องเก็บอาการ ห้ามคลั่งรักครับ ห้ามคลั่งรัก โอเคคลิปนี้ยังพอถุมๆนะครับผม เพราะว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นมีลงโทษอะไรไหมวะไม่มีลงโทษอ่ะไม่มีบทลงโทษอ่ะถ้าเผลอคลั่งรักขึ้นมาลงโทษด้วยการกินขนมได้เปล่า โต ไม่น่าได้แล้วล่ะไม่น่าได้บ้าบอมาลงโทษในการกินขนมพันนะ เอ้นี่คนเดียวคนเดียว
視力検査始めますね。
น่ารักว่ะ
コンタクトとかはしてますか？見ればわかんだら。メガネならともかくコンタクトはわかんないよ。とにかく始めますね。これは中指使わないで先生傷ついちゃうよ。
ฉันแอบยิ้มได้ป่ะ น่ารักคุณแซมมอนน่ารักไปข้างรักคุณแซมมอนเทนอะ
ね。はい、これは親指もやめて泣いちゃう。
รุ่นพี่อิน รุ่นพี่อินเมื่อกี้
視力検査始めますね。
ลดเสียงก่อน
コンタクトとかは捨てま
เขินเขินอยู่นะ เขินอยู่เขินอยู่ เพลงพอเราต้องไปดูแบบ ค้นหาดีกว่ามันจะง่ายกว่า Gojo Cosplay พี่แป้ง
東京都立呪術高専1年担任のGojoSatoru です。
ติดตามอยู่ค่ะไม่งั้นไม่กดรักอะค่ะ
お疲れ様さ。
เฮ้ยข้างเราไปแล้ว
言ってやったの。
พี่แป้งเป็นคู่ที่โค้ดผู้ชายแล้วหล่อมาก
どうせなら宿儺の指全部取り込ませてから殺せ。何をって
โอ้ ยนั่นนี่นะ
決まってるでしょ。
เฮ้ย
領域展開。東京
โอ้ยเขินฉันเขินนะมา พี่แป้ง อย่ารอเกินไปเอ้ยพี่เต๋าพี่เต๋า อันนี้ก็พอยังไม่คลั่งรักเอาแบบว่าแกมาแบบหาสำหรับพี่เต๋า Leyer คนไทยทั้งสองข้างเลยนะครับผม แต่ก็แบบแอบจิ้นคู่เพื่อนไม่จริงอยู่นะครับผมแอบจิ้นคู่เพื่อนไม่จริงอ่ะนี่แหละคู่นี้แหละ เขิน ตรงนี้คนต่างชาติ
領域
แค่นี้
展開。
ถ้าเขายิ้มว่า จะคลั่งรักเขาโอ้ย เขาเปิดตาแล้วแบบเว้ยรอรอค่ะรอรอรอมากมากคือฉันเผลอคลั่งรักเขาไปแล้ว ทำไงดี เขาน่าต้องมีบทลงโทษแล้วล่ะมันจะได้แบบ มันจะได้แบบ ฮาฮาตั้งหน่อยฮาฮาพะนะเอ้ยไปดูภาพถ้าจะไม่ผิด แล้วเยอะจะดัง แค่รูปภาพก็ทำให้ฉันตายได้ขนาดนี้นะครับผมแค่รูปภาพก็ทำให้ฉันได้เขินตายขนาดนี้ ทำไมเขาต้อง หล่อด้วยอ่ะหล่อเกินไปอ่ะหล่อเกินไปไม่ดี
そろそろ行ってみる。
พี่เต๋า
領域展開。
ให้ใคร ตายจังหวะนี้ตายกับผมตายแล้ว
そろそろ行ってみ。
ตายครับตายเขินหนักมาก ข้ามคลั่งรักสิลูก เรา ข้ามทำไม เราไม่คลั่งรักเขาทำไมล่ะ อย่า ก็จะไปดูภาพ ไม่ไปดูในไอจีก็ไม่หล่อหรอกนะแบบ มันเป็นมีต้นฉบับเป็นให้รูปภาพอะไอจีใช่เป็นไอจี หล่อมากติดตามเขาอยู่ <laughs> Leyer ต่างชาติเขาหล่อ เขาทำให้ฉันเขินตาย ใช่เขาทำให้ฉันจะตาย ตายเพราะเขา ไป โอ้ย ชอบ ติดตามสิครับรออะไร เขินแล้วนะ ต่างชาติคือค้อนงานดีเยอะอยู่ นี่ 44.7เป็นแค่รูปภาพก็สามารถทำให้ฉันตายได้ขนาดนี้เหรอวะ ตายแล้ว ฉันน่าเขินตาย โอ๊ย ฉันตามเขาในไอจีด้วยนะมาเต้น ทวิตเตอร์ด้วย คุณก้อยคนนี้งานดีจังเลย พอ นี่ เฮ้ยยังไม่ได้กดไลค์ว่ะ นั่นแต่อุตส่าห์ ทำไมน่ารักไม่หล่อเลยจะน่ารักหรือหล่อวะไอ้ เขินแล้วไม่ไหวแล้วค่ะ เอาฉันไปทอดเอาฉันไปทอด เขินค่ะ โอ้ยกดไลค์รัวๆในไอจีเขาก็อันนี้แล้ว เขินหนักมากคนนี้ ปากกระจับดีว่ะ นั่นแต่ โอ้ย อย่าทำให้ฉันคลั่งรักมากไปกว่านี้ได้ไหมคะ
竜、
น่ารัก
中、ガン、カマキリ、カオセンを、
เอาจริงนะแกน่ารักนะ
指草ピース、セットピース、
อาจารย์ Gojo น่ารักนะเวลาแกเอาผมลง
竜。
ตานางสวยมากตานางสวยมาพอแล้วกูแบบ ตอนนางปิดตาคือนางหล่อนะแต่คือนางพอนางแบบเอาผ้าปิดตาลงแล้วผมลงแล้วกูแบบนางเป็นโพที่แบบ ได้ทั้งสวยได้ทั้งหล่ออ่ะคือแบบฉันหล่อ รักข้างรักเขาทำไมเขาต้องหล่อเท่ขนาดนี้ ตัวเองก็เราก็คอสนะ แต่ว่า เนียนคอส <laughs> ไม่ใช่ชุดจริงๆ เฮ้ยฉันเขินหนักมากแกฉันเขินหนักมากคุณสอไม่อยู่คุณสอไปไหนฉันเคยติดตามคุณสอนะ เอาเป็นว่า กดติดตาม ช่างมัน งั้นก็เอาเข้านี้ดีกว่าเนาะทุกคน
Put a finger down if you watch the
ปิดปิดปิด เป็นว่าเราก็ทำภารกิจ ไม่สำเร็จใช่ทำไม่สำเร็จเพราะว่าเราเผลอคลั่งรักไปเยอะมาก ลูกนี้น่าจะมีบทลงโทษเนาะ น่าจะมีบทลงโทษที่แบบว่า <laughs> ทำให้แบบ เราไม่เผลอไปคลั่งรักเขาแบบ Leyer ทุกคนงานดีมาก คือถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะผมกดติดตามด้วยนะ แล้วคือถ้าใครอยากให้ไปส่ง Leyer คนไหนงานดีว่าแบบคนนี้เขาคอนงานดีนะ ไอ้ทำให้จะมีห้ามคลั่งรัก EP 2 ต่อมาก็ต่อเมื่อแฮก TikTok เราก็ได้ว่าประมาณว่า คนนี้ คนนี้คนนู้นคนนั้นคนนี้แต่ขอเป็นเอาเป็นคอนเทนต์ที่แบบตัวละครจากเรื่องอนิเมะที่แบบยังไงเดี๋ยว เรื่องเดียวกันที่เราจะเอาเป็นคลั่งรักเรื่องต่อไปนะแบบใครสมมุติว่าเราจะห้ามคลั่งรัก EP 2 ก็คือสุกุนะคือแบบ ไปกด ไปแฮกเราแล้วแบบไปแฮกใน IG ใน TikTok ได้นะว่า คนนี้เขาคอสุกุนะเป็นยังไงคนนู้นคนนี้คือแบบแต่จะไปทำคลิปต่อไปว่า ห้ามคลั่งรักหรือเราจะคลั่งรักเขาหนักกว่าเดิม <laughs> คือแบบฉันก็คลั่งรักหลายคนนะเรื่องนี้ผู้ชายหล่อมากยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะฉันก็เขินเป็นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> งั้นขอบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้านะคะผม